วันนี้จะได้นำเรื่องเกี่ยวกับเข้าพรรษาทำไม ทำไมต้องเข้าพรรษา การเข้าพรรษาคือการที่พระภิกษุตั้งใจว่าจะอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่ง ตลอดเวลา3 เดือนในฤดูฝน โดยไม่ไปค้างคืนที่แห่งอื่นในระหว่างนั้น ซึ่งพิธีเข้าพรรษานี้ถือเป็นศาสนพิธี สำหรับพระภิกษุโดยตรง โดยมีพระวินัยบัญญัติไว้ให้พระภิกษุปฏิบัติทุกรูป และละเว้นไม่ได้ ไม่ว่าในกรณีใดๆ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พระภิกษุ อยู่จำพรรษาในฤดูฝนตลอดระยะเวลา3 เดือน โดยวันเข้าพรรษานี้มี2ช่วงคือ 1. ปุริมิกา หรือวันเข้าพรรษาต้น ตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 8 วันถัดจากวันอาสาฬหบูชา และจะออกพรรษาในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 2. ปัจฉิมิกา หรือวันเข้าพรรษาหลัง ตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 9 ซึ่งบัญญัติไว้ในกรณีที่มีเหตุจำเป็น ไม่สามารถเข้าพรรษาต้น ก็ให้เลื่อนไปเข้าพรรษา ในแรม1 ค่ำเดือน 9 ก็ได้ และไปออกพรรษาในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการบัญญัติพระวินัย เรื่องการเข้าพรรษาไว้กล่าวคือ สมัยเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว การต่อมา มีคนเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุมากขึ้น ซึ่งในเวลานั้นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงบัญญัติให้พระภิกษุจำพรรษา ดังนั้น พระภิกษุจึงเที่ยวจาริกตลอดฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ทำให้คนทั้งหลายติเตียนที่พระภิกษุ ได้เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูทั้งหลาย อีกทั้งเหยียบย่ำต้นหญ้าพืชผล และเบียดเบียนสัตว์เล็กๆจำนวนมากจนตาย นอกจากนี้คนทั้งหลายได้บอกให้ดูอย่างพวกนอกศาสนาที่ยังหยุดพักในช่วงฤดูฝน เมื่อพวกภิกษุได้ยินคนพวกนั้นติเตียน จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้จำพรรษา นอกจากนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติ ไม่ให้พระภิกษุจาริกไปพักแรมที่ใด ระหว่างช่วงเข้าพรรษา หากภิกษุรูปใดฝ่าฝืนถือว่าอาบัติทุกกฎ แต่อย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้า ได้ทรงอนุโลมให้เดินทางได้ ในระหว่างพรรษา เรียกว่าสัตตาหกรณียะ คือจิตจำเป็นซึ่งพระวินัยได้อนุญาต ให้ไปค้างแรมที่อื่นได้ แต่ต้องกลับมาภายใน7 วัน ซึ่งท่านได้แต่งเป็นบาลีกล่าว ในเวลาสัตตาหกรณียะว่า สัตตาหกรณียังจิตจัง เมอัตถิ ตัสสมามยาคันตพังอิมัสสมิง สัตตาหัพพันตเร นิวัตติสามิ แปลว่า จิตที่พึงทำใน1 สัปดาห์ของข้าพเจ้ามีอยู่ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าพึงไป ข้าพเจ้าจะกลับมาภายใน7 วันนี้ ซึ่งกรณีที่พระพุทธเจ้าทรงอนุโลมได้แก่ 1. เมื่อทายกทายิกา ปรารถนาจะบำเพ็ญกุศลแล้วมานิมนต์ ก็ให้ไปเพื่อรักษาศรัทธาได้ 2. ถ้าสงฆ์ณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เกิดอธิกรณ์ขึ้น ก็ให้ไปเพื่อระงับอธิกรณ์ได้ 3. ถ้าบิดามารดาญาติพี่น้อง พระอุปัชฌาย์เป็นไข้ เมื่อทราบก็ให้ไปได้ 4. พระวิหารในที่แห่งอื่นเกิดชำรุดเสียหาย ให้ไปหาสิ่งของเพื่อมาปฏิสังขรณ์พระวิหารนั้นได้ 5. เมื่อถูกสัตว์ร้ายรบกวน ถูกโจรปล้น พระวิหารถูกไฟไหม้ หรือถูกน้ำท่วม ก็ให้ไปจากที่นั้นได้ 6. เมื่อชาวบ้านถูกโจรปล้น อพยพหนีไป ก็ให้ไปกับพวกชาวบ้านได้ โดยให้ไปกับชาวบ้านที่มีความเลื่อมใสศรัทธา สามารถที่จะให้ความอุปถัมภ์ได้ 7. เมื่อที่ใดเกิดความขาดแคลนอาหาร หรือยารักษาโรค ขาดผู้อุปถัมภ์บำรุง ได้รับความลำบาก ก็อนุญาตให้ไปจากที่นั้นได้ 8. ถ้าหากมีผู้เอาทรัพย์มาล่อ ก็อนุญาตให้ไปจากที่นั้นได้ 9. หากภิกษุสงฆ์หรือภิกษุณีสงฆ์แตกกัน หรือมีผู้พยายามจะให้แตกกัน ถ้าการไปจากที่นั้น สามารถระงับการแตกกันได้ ก็อนุญาตให้ไปได้ ธรรมเนียมปฏิบัติในวันเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนชาวไทย ได้เริ่มบำเพ็ญกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งพอสรุปใจความได้ว่า เมื่อถึงเดือน 8ก็มีพระราชพิธี อาสาธมาส พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป จะได้เข้าจำพรรษาในพระอารามต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีรับสั่งให้จัดแจงเสนาสนะถวาย พร้อมทั้งบริขารอันควรแก่สมณบริโภค เช่น เตียง ตั่ง เสื่อสาด ผ้าจำนำพรรษา อาหารหวานคาว ยารักษาโรค และธูปเทียนจำนำพรรษา เพื่อบูชาพระรัตนตรัย ในพระอารามหลวงทั่วราชอาณาจักร แม้ชาวเมืองสุโขทัย ก็บำเพ็ญกุศลเช่นนี้ในวัดประจำตระกูลของตน ธรรมเนียมของสงฆ์ ธรรมเนียมปฏิบัติในวันเข้าพรรษา จะเป็นพิธีทางสงฆ์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติของพระภิกษุนั้น จะเริ่มตั้งแต่ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา โดยพระภิกษุจะทำการซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมให้อยู่ในสภาพที่ดี เหมาะแก่การใช้เป็นที่อยู่อาศัย ตลอดจนปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาด สำหรับสาเหตุที่ต้องดูแลเสนาสนะ ให้มั่นคงและสะอาด ก็เพื่อจะได้ใช้บำเพ็ญสมณจิต ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาได้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวฝนจะรั่วรดอุโบสถในขณะที่ไหว้พระสวดมนต์ เมื่อวันเข้าพรรษาเบียนมาบรรจบ พระภิกษุสามเณรทั้งหมดภายในวัดจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนใส่พาน หรือภาชนะที่สมควร เพื่อใช้สักการะปูชนียวัตถุต่างๆในวัด และใช้ทำสามีจิกรรม คือการทำความเคารพกันตามธรรมเนียมของพระเณร ในระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อย โดยจะเตรียมให้พร้อมก่อนกำหนดเวลา และการประกอบพิธีดังกล่าว ต้องประชุมพร้อมกันในอุโบสถ ควรกำหนดในตอนเย็นก่อนค่ำมืด เพื่อความสะดวกแก่สถานที่ ในช่วงเข้าพรรษาเมื่อถึงเวลาที่พระภิกษุต้องลงอุโบสถ โดยจัดให้นั่งตามลำดับอาวุโสแก่อ่อน ไม่ใช่นั่งตามศักดิ์ และเรียงแถวจากขวามือไปซ้ายมือ หันหน้าเข้าหาพระพุทธรูปที่เป็นองค์ประธาน ซึ่งการลงอุโบสถนั้น มีสิ่งที่พระภิกษุและสามเณรจะพึงปฏิบัติคือ 1. ทำวัดเย็น 2. การแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องวัดสูปนายิกากถา หรืออ่านประกาศเรื่องวัดสูปนายิกา โดยแสดงเป็นเทศนาตามหนังสือเทศที่มี หรืออ่านเป็นประกาศเพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่ประชุมกันนั้น ได้ทราบเรื่องวัดสูปนายิกาเป็นสำคัญ 3. บอกให้รู้เรื่องเข้าพรรษา 4. แสดงเรื่องที่มาในบาลี วัดสูปนายิกะขันธกะวินัยโดยใจความ 5. บอกเขตของวัดนั้นๆ ที่จะต้องรักษาพรรษา หรือเรียกกันว่ารักษาอรุณ 6. บอกเรื่องการถือเสนาสนะ และประกาศให้รู้ว่าจะให้ถืออย่างไร หรือเมื่อถือเสนาสนะแล้วจะต้องปฏิบัติอย่างไร 7. หากมีกติกาอื่นใดในเรื่องจำพรรษาร่วมกันนี้ ก็ให้บอกได้ในประกาศนี้ ซึ่งการอ่านประกาศนี้จะอ่านบนธรรมาสน์เทศน์หรือบนเตียงสวดปาติโมกข์ หรือนั่งประกาศข้างหน้าสงฆ์ก็ได้ 8. ทำสามีจิกรรมคือขอขมาโทษต่อกัน 9. เจริญพระพุทธมนต์ 10. สักการะบูชาปูชนียวัตถุสถานภายในวัด นอกจากนี้ยังมีธรรมเนียมการอธิษฐานพรรษาที่ปฏิบัติสืบกันมา โดยที่พระภิกษุผู้จะเข้าพรรษา จะต้องตั้งจิตอธิษฐานว่าจะขออยู่ในสถานที่ใด สถานที่หนึ่ง ที่เดียวจนครบกำหนด3 เดือน สำหรับวิธีปฏิบัติคือ เมื่อเสร็จพิธีที่ควรปฏิบัติในเบื้องต้นดังกล่าวแล้ว ให้พระภิกษุสามเณรทั้งหมดคุกเข่าขึ้นพร้อมกัน หันหน้าไปทางพระพุทธรูปองค์ประธาน แล้วกราบพระ3 ครั้ง จากนั้นพระเถระผู้เป็นประธาน หรือเจ้าอาวาสนำประนมมือว่านะโมพร้อมกัน3 จบ ต่อจากนั้นนำเปล่งคำอธิษฐานพรรษา เป็นภาษาบาลีว่า อิมัสสมิง อาวาเส อิมัง เตมะสัง วัสสัง อุเปมิ แปลว่า ข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษาในวัดนี้ตลอด3 เดือน โดยกล่าวพร้อมกัน3 จบ เสร็จแล้วจึงกราบพระอีก3 ครั้ง แล้วนั่งรอฟังพระประธานสงฆ์จะบอกให้เลิกประชุมพร้อมกัน ธรรมเนียมชาวบ้านที่จะปฏิบัติในวันเข้าพรรษา พิธีการปฏิบัติในวันเข้าพรรษาของพุทธศาสนิกชนนั้น สามารถกระทำได้ตั้งแต่ก่อนวันเข้าพรรษา โดยการไปช่วยเหลือพระภิกษุ ทำความสะอาดเสนาสนะ กุฏิวิหาร หากมีสิ่งใดชำรุดก็จะช่วยกันซ่อมแซม เพื่อให้พระภิกษุได้บำเพ็ญศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ในช่วงเข้าพรรษา และเมื่อถึงวันเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนจะนิยมทำบุญตักบาตรกัน3 วัน คือวันขึ้น 14 ค่ำ 15 ค่ำ และวันแรม 1 ค่ำ เดือน 8 และขนมที่นิยมทำกันในวันเข้าพรรษาได้แก่ ขนมเทียน ก่อนวันเข้าพรรษามักมีธรรมเนียมสำหรับอุบาสกอุบาสิกา โดยจะนำเครื่องสักการะมาถวายภิกษุสามเณรที่ตนเคารพนับถือ เครื่องสักการะนั้นนิยมคือ มีดอกไม้ ธูปเทียน ผ้าอาบน้ำฝน และเครื่องสุขภัณฑ์เช่น สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน กระดาษชำระเป็นต้น จัดเป็นสักการะถวายเฉพาะรูป นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนบางส่วน ยังปวารณาต่อพระสงฆ์เพื่อรับเป็นโยมอุปถาก จัดหาเครื่องสักการะ หรือจัดหาสิ่งที่ขาดเหลือ มาถวายให้แก่พระภิกษุหรือสามเณรที่ตนเองนับถือ หรือบางรายก็รับอาสาจัดหาให้กับพระทั้งวัด ในช่วงระยะเวลา3 เดือน เทศกาลเข้าพรรษานี้ ถือกันว่าเป็นเทศกาลพิเศษสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกคน ดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงควรตั้งมั่นในการบุญกุศลมากกว่าธรรมดา บางคนตั้งใจรักษาอุโบสถตลอด3 เดือน บางคนตั้งใจฟังเทศน์ทุกวันพระตลอดพรรษา นอกจากนี้ยังมีผู้ตั้งใจทำความดีต่างๆ เช่น งดเว้นจากการกระทำบาปกรรมในเทศกาลเข้าพรรษา บางคนอาศัยสาเหตุแห่งเทศกาลเข้าพรรษา ตั้งสัตย์ปฏิญาณ ลดละเลิกอบายมุขและความชั่วต่างๆตลอดไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี สำหรับการทำความดีในฐานะพุทธศาสนิกชน ดังอาตมาภาพแสดงมา ก็พอสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร